สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผม Yoshi Hikaru เกรซนะครับกลับมาแล้วครับ Gay Hazard 2 part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะหลังจากห่างหายไปนานมากเหลือเกินฮะก็ ลืมถ่ายตอนสู้กับบอสนะผมเมื่อกี้ผมใช้สมาธิในการต่อสู้ก็เลยลืมกดถ่ายครับ แมว อดดูไปนะฮะแต่เราจะมาเล่นเกมกันเราพวกผีเกย์กัน เอ้ยเกย์นะฮะเราก็มีของเยอะแยะตามภาษาชาวบ้านฮะกุญแจแม่งทำเหี้ยอะไรได้ก็ไม่รู้ไอสัตว์ มาหาพ่อมึงเหรอเหี้ยเยอะเกิน อ้าว แหลกมาก บอกจากใจว่าแหลก มั้ง อ๋อ โอ้ยแหลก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  เดี๋ยวขอปิดโปรแกรมพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะฮะมันจะได้ไม่ต้องแหลกนะฮะ โอ้โหแหลกแหลกแหลกนี่ นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมเล่น user อีก user หนึ่งนะฮะซึ่ง user เขาให้มาเล่นเกมอีก user เนี่ยมันจะกระตุกนะฮะ อย่างเช่น Gay Hazard เป็นต้นนะฮะ พ่อตาย นี่ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอ๋อเฮ้ย เราจะไปทางนี้ฮะ นี่ เยบิช ลูกซองช่วยท่านได้นะฮะ ไอ้กี้ไอ้กี้ไอ้เกมมาเมื่อหมูสับโฉมไอ้เบอร์เอ้ยจุกกูจะมาพวงเลยจุกทำไมล่ะ โอ้โหอย่างที่คิดนะเว้ย มีเฮิร์บตั้งหลายกว่าอัน แหลก เลบลีบเลบเลบเลบลีบลีบลีไอ้เหี้ยเสือสุดเลย no ใช่เป็นด้วย ปืนพก นะฮะ What the fuck ผมสนใจว่ามันแหลกเพราะอะไรวะแหลกเพราะคลิปนี้ เพราะไอ้ Google Chrome ใช่ไหม สะอึกด้วย น้ำใช้แล้วก็ นี่ อลังการไปไหมมึง ฮ่าฮ่าฮ่า สะอึกอะ หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก no การหายใจฮะการสะอึกไว้ฮะก็ช่วย ลดได้ดีนะฮะไม่ต้องมากินน้ำทำให้เพื่อนตกใจคือเรากั้นหายใจมันนานๆครับสูดหายใจเข้าลึกๆนะฮะ ถ้าเราไม่ไหวก็ปล่อยมันจะได้หายตอนนี้ผมหายแล้วฮะ อย่าชาลีบัลลีบิโล อยากกินมาม่าไม่รอฉันมีไอเกให้มาเอาไม่ไอรถเกส ใส่กระสุนอีกแล้ว ทำไมฉันต้องกดตัว X ตลอดเลย X ต้องออกเสียงยังไงครับ X H เนี่ย X S L เดี๋ยวสิ ประตูจงเปิด แต่ถ้าเจอมาม่าแล้วผมสับโฉมใหม่ ทำไมเกย์ต้องถือขวาน ทำไมฉันต้องถือปืนอ้าวงงเลย อ่ะเรามาไขปริศนากันทำไมเกย์ชอบถือขวานแต่ทำไมผมชอบถือปืนนี่งงนะสิ ทำไมผมต้องยิงทำไมมันต้องตาย แล้วทำไมมันต้องร้องแบบนั้นด้วยเพราะอะไรไม่เข้าใจซาร่า ยาแผงรถกดตาอีไม่เฟ้อไม่ใช่คนละเรื่องโอ้มัวแล้วกู นะเข้าไปในนี้เลย สลิปหายแหลกเลยอะ สลิบิลีบิลาให้ตัง2,000เย่ไอ้เหี้ย ลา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 มีที่ save ด้วยเย่ที่ เย่ ฉันเจอที่ save เกยฉันเจอที่ save เครดปอเกย์ไอ้ guys ลุงไม่ใช่เกย์ลุงเป็นคนขายของมึงอะเกย์สัตว์ ขายอะไรดี แฟลตไป โคคาโคล่าอยู่ นี่ขายก็ไม่ได้ไอ้บ้า แล้วฉันจะซื้อปืน sniper ยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยช่างแม่งเหอะเก็บตังค์ไว้ก่อนละโอเค นี่เครปโปเกเกจะ save หรือเปล่า save สิ save ที่3ด้วยควายเอ้ยออกไปแหละบ๊ายบาย good day พ่อมึงเอ้ย มาให้เราสู้ ใครวะ ใครวะ อ้าวซึ่งงงกุลไม่ใช่ <laughs> ทอ มาได้ไงมึงอยู่ ไฟนอลแฟนตาซีไม่ใช่เหรอนี่มันเกย์นะไอ้สัส นะ เอา ฮะหมายถึงผมเหรอ ก็แกแหละ โอ้โห <laughs> โดนนะ นั่นไงเฮียกูทำอะไรผิดเนี่ยไอ้สัสไอ้ทำอะไรผิดได้ กูทำอะไรผิดไอ้เฮียกูทำอะไรผิดกูไปอยู่กับพ่อมึงเหรอ อุ้ย โอ้โหมึงเอ้ยเก่งเกินมาได้สัตว์ สัตว์ อย่างนี้เลยเหรอลูกซองเป่าหัวแม่งไง นี่ไงประเด็นที่กูไม่อยากเล่นเกมนี้ผมแม่งลำบากมาก ไอ้เหี้ยจะตายเพราะมึงเนี่ย พ่อมึงตาย โอ้ Game over guys ประสบที่สุด นี่แก กูจะ skip มันกด skip ยังไงวะ พ่อ โอ้เก่งจังเลย <laughs> อีกนิดเดียวก็เลเวลขึ้นอีกแล้วอ้าวไอ้เหี้ยนี่มึงเล่นเลเวลอยู่เหรอ คอหรือซุปเปอร์ไซยานั่นเองนะไอหัวทอง ไอหัวทอง ไอทองไอหัวทองไอหัวทองหัวทอง นั่นไง หัวทองกูทำอะไรผิดเนี่ย กูทำอะไรผิดเนี่ยบอกกูหน่อยได้ไหม say hello หน่อยได้ไหมเข้าใจกูที่กูพูดมาเนี่ย ไอ้สัตว์เล่นกูอย่างเดียวเอาใจกูจริงก็ได้ มาให้มันรู้กันว่าใครเก่งกว่ากันเอาไป นั่งหลบได้ด้วย โอ้ย กูจะตายหาเพราะมึงเนี่ยไอ้สัส No โอ้โหนี่กูโดนน้ำปวดหัวใช่ไหม ไอ้สัตว์เปิดกระสุนใช่ไหมนะ กูทำอะไรผิดเนี่ยทำอะไรผิดกูทำอะไรผิด นั่นไงกูโดนตอนท้ายทุกทีไอ้สัตว์เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะไอ้สัตว์เสือสนกูไม่ยอม ทำได้แค่นี้เหรอทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรออ้าวเฮียกูทำได้แค่นี้เองไอ้สัตว์กูจะตายแล้ว no no guys no no กูติดยาก กูทำอะไรผิด ไอสัตว์กูจะตายเพราะมึงเนี่ย เอาจริงนะ มันเป็นการสู้บอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไอ้ควาย เสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยไม่อ้อมมือ ควายขี้ แต่กูจะตาย หมดแล้วฮิว หมดแล้ว ฮิวกูได้ไงดิ ไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดน มันไม่โดนข้าไอ้บ้า นัดเดียวกูเอาอะไอ้สัตว์ ไม่กระสุนหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยแม่งฟันกูโอ้ยโอ้ย ไม่โดนหรอกโอ้โห เอาละเอาละเอ้ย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 รุ่นมึงนะทึก โอ้ยควายฟันกูไม่โดนอีกไอ้เชี่ย นี่ ไม่เลิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเลือกสูสีกันแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมติดตามกันได้ในตอนต่อไป กูตาย No ไอ้กางเกงยิงเงาฉันมีของจะขายฉันจะมาซื้อของ หนึ่งไอ้นี่ เพิ่มอีก ให้มันรู้ไปว่าใครเจ๋งกว่ากัน ทีนี้เอาจริงแล้วนะครับ ตัดคุย2เบอร์ แล้วก็ตัดคุยอีก2เบอร์อ้าว2เบอร์คืออะไรกูโบรู้แปว โอ้ไอหัวทอง กลัว เถียงกันอีกนะไหมเนี่ย กูยิงก่อนแหละ ไอ้เหี้ยเล่นกูเนี่ย ไอ้เหี้ยลูกสองมันเนี่ย ช็อตกันยิงมา ไอ้เหี้ย กูจะตายแล้ว โคคาโคล่า เสียงอ่ะเสียงอ่ะ กูยิงไวโอ้ยกูจะตายแล้ว เจ้าจะรู้รสชาติของความเจ็บปวดเป็นยังไงรสชาติของความเจ็บปวดเป็นอย่างนี้ไอ้บ้า นั่นไงกูโดนละ เหี้ย อ้าวเหี้ย เฮ้ยมาปะทะดาบมา มาดาบเจอดาบมาดาบเจอดาบมาชิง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 ตึง ซิมเบิง ฉันจำนั้นได้แล้วนึกว่าใครที่ไหนที่แท้ อะพูดบ้าๆข้าเนี่ยนะเป็นเกย์ นี่ไงหลักฐาน โอ้ยเฮีย จบเลยไอหัวทอง ไอหัวทองอาบน้ำกะเก เอ้า โดดน้ำกันดื้อๆขนาดนี้เลยเหรอไม่คิดจะมีอำลาบ้างเลยเหรอไงฮะ งงครับ โอ้ยเฮียเราเล่นไปเราเล่นกับไอหัวทองทำไมไรสัตว์ <laughs> ไอเอิร์กนี่แล้วก็ ซึงโงกุล <laughs> นั่นไง ดร.ออกซ์ มีลูกสมุนน่ารักแอน ไอ้เหี้ย จานแตกไม่รู้กี่ใบแล้วนะราคาแพงด้วยเปล่าเนี่ยฮะรู้ไหมเนี่ยหาซื้อยากเนี่ยมึงเข้าใจป่ะนะจานแตกกี่รอบแล้วนะมึงหาดูซะเปล่ากูเป็นคนซื้อนะเว้ยเหี้ยจานนั่นน่ะมึงเข้าใจกูเปล่าว้าย เฮิบก่อน วันนี้เล่นอิ่มเต็มใจสัก18นาทีนะฮะตอนนี้16แล้วเหลืออีก2วิอ้าวไปเจอบ้านปุ๊บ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 ยังไม่ได้ทันพูดเหี้ยอะไรเลยเจอบ้านแล้ว Oh what the fuck โอ้ที่รัก อ้าว ที่จริงแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ20ปีก่อนนะครับโอ้โห20ปีพ่อมึงดีผีบิ๊กเลยไอ้ผีบุก มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยลูกซองไม่ต้องอัพแล้วล่ะ อ๋อ จะตายเพราะมึงนี่ ปิดก็ไม่ได้อ้าวมีของ โอ้ยเหี้ยจบกูอยู่ได้กูไม่ใช่เกย์กูไม่ใช่เกย์กูไม่ใช่เกย์ มากันเยอะเหลือเกิน ไอ้ชบลีบิลเลอร์ลืม ลืมไปจะตายลืมดูเลย No fuck you bitch shit guys ไม่ guys นะ guys 19 นาที55อ่ะเกินเลยไปแล้วนะฮะ คันไร อ้าวสรุป หายไปไหนอะตัวเอกนางเอก นางเอกของฉันหายไปไหน นางเอกของฉันหายไปไหน ฮัลโหลอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมจ๊ะอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่นะครับไปลงไปข้างล่าง เธออยู่ไหน ฉันตามหาเธอ เธออยู่หนใด มาหาฉันหน่อย เธอจะไปจูบุ กับใครบอกมา จะลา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 ขอตัว จบการ Review เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย